ต่างชาติสามารถที่จะนำเงินสดมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ไทยได้หรือไม่นะคะ ตอบค่ะไม่ได้นะ ต่างชาติจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ประเทศไทยค่ะ เขาจะต้องมีการโอนเงินนะคะ เป็นสกุลเงินตราต่างประเทศเข้ามาค่ะ และระบุวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนว่าโอนมาเพื่อซื้อโครงการไหน ห้องเลขที่อะไร เหตุผลก็คือเพื่อป้องกันการฟอกเงินนะคะ และทุกครั้งที่โอนเงินมาเขาต้องระบุวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนด้วยค่ะ ว่าโอนมาซื้อโครงการไหนห้องอะไรนะคะ และต้องโอนมาเพื่อให้ครอบคลุมราคาซื้อขายทั้งหมดค่ะ โอนเกินได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่อย่าโอนขาด โอนเกินเนี่ยส่วนที่เกินสามารถที่จะเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายณวันโอนนะคะ รวมถึงพวก common fee sinking fund ต่างๆ ค่ะ แต่โอนขาดไม่สามารถที่จะไปโอนที่กรมที่ดินได้นะคะ และทุกครั้งเนี่ยค่ะที่มีการโอนเงินมาค่ะ ให้กับทาง developer developer เขาจะมีหน้าที่ในการ issue FET หรือที่เรียกกันว่า foreign exchange transfer ค่ะ เพื่อเป็นหลักฐานในการที่จะระบุว่าเขามีการโอนเงินจากต่างประเทศมาจริง เพื่อที่จะมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่เมืองไทยค่ะ แล้วก็ไปยื่น declare ที่กรมที่ดินนะคะ สารเหล่านี้ทาง developer สามารถที่จะ issue ให้ได้โดยการไปขอมาจากธนาคาร ที่เขามีการโอนเงินเข้ามาให้กับทาง developer ค่ะ แต่สำหรับกรณีที่ต่างชาติค่ะ เขาเป็น non resident แต่ว่าเขามี work permit แล้วก็ทำงานที่ประเทศไทย แล้วก็มี bank account ค่ะ ที่เปิดบัญชีที่ไทย แล้วก็มีรายได้เข้ามาตรงนั้น เขาสามารถที่จะใช้เงินจาก bank account ที่เขารับเงินเดือน ที่อยู่ในประเทศไทยที่เขาทำงานค่ะ ในการที่จะใช้เงินนั้นซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทุกประตูที่เป็นประตูปิดอยู่ก็มักจะมีช่องโหว่เสมอ มันก็จะมีตลาดบาง area ที่สีเทาๆ รับเงินสดลูกค้ามา แล้วก็สามารถที่จะหาวิธีทำให้มันถูกได้ ซึ่งตรงนี้พี่มาดามก็ไม่แนะนำอีกเช่นกันค่ะ ที่เราเห็นส่วนมากก็จะเป็นตาม resort destination นะคะ ที่เขาช่วยอำนวยความสะดวกสิ่งเหล่านี้ หรือบางทีก็ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวเกี่ยวกับบ้านหรูที่ซื้อเงินสดกันเยอะๆค่ะ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเอาเงินสดมาซื้อตรงจากทาง developer ได้นะคะ มันจะต้องมีการทำธุรกรรมที่ชัดเจน เพื่อระบุให้ชัดว่ามีการโอนเงินเข้ามาจากต่างประเทศ เพื่อจะมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย ด้วยวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน แล้วก็จะต้องมีการ issue FET เพื่อที่จะใช้เอกสารนั้นไป declare กับกรมที่ดินนะคะ แต่ก็อย่างว่าค่ะ ทุกประตูมันก็จะมีทางให้เขาเส้นทางลัด หรือว่าเส้นทางที่มันผิดธรรมชาติอยู่ดีสำหรับคนที่คิดจะทำนะคะ แต่พี่มาดามไม่ทำค่ะ